เกือบพี่น้องเมื่อกี้นี่ เกือบคายแข้วเมื่อกี้ คันไถนามันสูงพี่น้อง มันขึ้นบ่ได้ มาลุ้นกันพี่น้อง ว่ามื้อนี้แม่เสี่ยวตุ้ยเพิ่นสิได้จักกระสอบ มื้อวานนี่เพิ่นได้ 50 มาวันนี้มาลุ้นอีกพี่น้องว่าสิได้เท่าใด
จ้า แล้วแล้วจ้า เหลือรถเดียวจ้า
<laughs> แล้วล่ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิขึ้นไปลุ้นปั่นบัดนี้พี่น้อง เที่ยวสุดท้ายแล้วพี่น้อง ไป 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 ของเดียวเนี่ยล่ะพี่น้อง ไปลุ้นตอนปั่นบัดนี้พี่น้อง เอาขึ้นไปแล้วก็ปั่นเลยพี่น้อง โอ้ย เป็นตาม่วนเนาะพี่น้อง เป็นตาม่วนนำบ่พี่น้อง อยากมาขนข้าว อยากมาขนข้าวนำซุมข่อยบ่ ย้าน ย้านพี่น้อง <laughs> ย้านมันวึบมาข้างหนึ่ง บาดหนึ่งบาดเดียวนั่นนะ โอ้ เขาทางผู้ หากบแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้หากบแล้วบัดนี้ แต่ว่าเห็นฮูหนึ่งเกี้ยงเกี้ยงนะหม่อง
ฮะ ลงบ่ ตาย้าน เอาดีๆ นะจ๊ะ เอาดีๆ นะจ๊ะ ไม่ได้จะเอาคอนเทนต์นะจ๊ะ ไม่เอาคอนเทนต์นะจ๊ะ บ่าวต้นเอ๋ย ไม่เอาคอนเทนต์นะจ๊ะ ผูกมันเห็ดน่ะนะ โอ๊ย ย่าน คันนาเพิ่นเลยมันสูงทุกคนเอ๋ย เสร็จไปจ้า หกคันรถจ้า มื้อนี้ แล้วนางก็สิปั่นเลยพี่น้องเอ้ย นางก็จะปั่นเลยค่ะ ว่าจะได้เท่าไหร่ วันก่อนมันได้ 54 แต่ว่ามื้อนั้นมันเจ็ดรถเพิ่นว่า ว้าย รอด ย่าน โอ้ คันนั้นแม่นางตุยตุย เฮ้ย บ่าวตุ้ย เอาดีๆ นะ รถสุดท้ายนะ อย่าไปเฮ็ดคว่ำได้ หกสีมาแล้ว มันคือเฮ อิหยังตก หาไปเลยบัดนี้นะ โทรศัพท์เฮ
โทรศัพท์ไผเหีย
อยู่ในกองข้าวมีจัก
ไปนำ แต่โทรหา
มันอยู่ในกองข้าวมีจัก มันเฮลงหั่น สุดท้าย สุดท้าย ใครดอกผู้เตรียมอยู่หลาย
หลายคนมันก็ม่วนเนาะ
แล้วไว้แป๊บๆ พี่น้องเอ้ย มีคนพี่น้องเพิ่นมาซอยหลาย พี่น้องของพ่อใหญ่ เขาเจ็ดรถกับแป๊บเดียวจ้ะ ร่วมด้วยช่วยกัน อันนี้ก็ได้มาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่บัดมื้อเกี่ยวอีกพุ่นแหละ เพิ่นก็ยังฟังฝนอีกซะก่อน บัดนี้พัดยังอยู่พุ่นกะคนบ่เฮ้ยมื้อนี้ หน้าพุ่นกะคนบ่
ว่ามื้ออื่นค่ะว่า
อ๋อ
คนน่ะบ่ เอ๊ะ แสดงว่า
แต่ว่าเพิ่นคนเพิ่นก็สิอันปั่นอยู่พุ่นเลยเด้
ปั่นก็ยังบ่มานะ
เขาก่ายไปเลย
โอ้ย
ไปๆ คืนเฮากะ
ผู้ชายข่มขืนอยู่หม่องใดนี่
พาออกมาเด้อ พาออกมาเด้อ ไปหาซอยซะบะเด้อ ซอยฮอดใช้แล้ว ขึ้นจากรถแล้ว
เอา บ่ซอยจังใด แม่เสี่ยวเนาะ เกิดว่าบางเทื่อเฮามา
แล้วแล้ว
นี่แล้ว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  นี่มีแต่รอปั่นนี่ แล้วเบิดแล้วนี่
พอดีขนาดน้ำเอื้อกำลังมา กำลังรถ กำลังถอดคนถ่า
จ้า
โอเค โอเค
เดี๋ยวคืนนี้เฮาก็สิไปบ้านอ้ายแก้วต่อพี่น้อง
มีหยัง
บ่บอกดอก เจ้าให้เมียเจ้า
เอา
เอา บัดว่า
เอา สงสัยบัดว่ามึงไงอันนี้นะบ่
สิมาให้ข้อยอีหยังเนาะ เออ อาดบ่าวนี่คือมาดแมนแท้
อย่ามาเว้าเด้อ
แก้เสื้อผู้โซ โซซิกแพค
สวัสดีจ้า
ยืนเฮียงกันอยู่กับหลานชายนะ คือกันอยู่ คือกันอยู่
คือพี่น้องอยู่
นี่เด้พี่น้อง บ่แม่นบ่นี่กับพี่น้อง
คนละพิมพ์ คนละพิมพ์เลย
เป็นยังไงคนละพิมพ์
คนละนัมเบอร์บ่ เดี๋ยวเลข 11
บ่ มันบ่แม่นหน้านี่มันบ่คนละพิมพ์
บ่
บ่แม่นพิมพ์เดียวกัน
เฮาบ่คือ เฮาคือพ่อ เฮาบ่คือแม่ คันคือแม่น่ะสิคือกับร้อยอยู่
เออ คันคือพ่อกับคือแม่อันใดงาม หืม
คือพ่อใครกู
แน่ <laughs> คือพ่อใครกลัว
แม่เป็นผู้หญิงเนาะ
เออ เจ้าน่ะได้พ่อ ป๊าด ข้าวหกรถก็ได้หลายเติบได้ นี่กองเฟืองเพิ่นแอบแยบอยู่ยังได้ 50 กว่าสอบ นี่ก็สิพุ้นแหละ ต่อไปหาอำมาลาโลกคนเป็ดถ่าอยู่ว่าพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนไอ้แก้ว ส่วนสิบ่ได้อยู่ตอนเพิ่นปั่นซะนะคะ
แก้วนะคะ
ยังเสิร์ฟอีกเลย พนักงานเสิร์ฟนะเสิร์ฟอยู่ตลอด คันว่าแม่งป่านนี้นะบ่แม่นเมียมันจะออกลูกบ่แม่นจังฟ้าวก็ดอกกระเดียแท้
นี่แล้วแหละ
อ้าว ยังรอรถก่อนค่ะ กินนะแม่ ผู้แจ่วมะขามก็มี
มาพ่อเจียว อันนี้พ่อเจียวนะ
ไปห้องน้ำ ซอดพี่แล้วจ้ะ คนเขาซอยตุ้ยๆ แล้วล่ะกะ ซอดบ้านอ้ายแก้วอีกแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ วันนี้เรามีนัดกันกินเป็ดกินไก่ มีพี่ใจดี เลี้ยงเป็ดอีกแล้ว ว้าย สวัสดีค่ะหญิง ไม่ได้อะไร อุ้ย สวยเถอะวะ เอ้า แม่ใหญ่นะฮอดเลย
ไผ ไผน่ะ นั่งหันหลังน่ะ จักลงมาแต่ไสดอก
เห็นย่างมาแต่ทุ่ง อยากคืออิหยัง คืออยากสวยนะ เฮ็ดรวบผมแบบนี้นะ หน้าคือนวลแท้แม่ใหญ่ เออ ตุ้มหูน่ะเนาะ ปาด เบา เบาแป๊บ ลวดลวดเลย
โอ้ย หัวขา
โอ้ย เพิ่นมาในมานั่งอัน โอ้ย แดงซะเหลือเกิน
โอ้ หมวกคือหยัง
ฮะ เอา เฮาก็เห็นบ่ บ่ได้เมื่อยได้นี่ จะลืมไปเกี่ยวหญ้า
พัดลมมามันสิบ่
บ่แล้วเฮ้ย
โอ้ย
หอมบัวหอมหยัง
บ่เห็นหยัง
มีแต่หอมหัว
ก็อยากสวย
โอ้ย เฮ็ด ทำตัวเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวมันเป็นเจ้าภาพ
งานอะไรอ่ะ ทำไมแต่งตัวแบบเลิศ
มาเซ็นสัญญาสัญญาเรียบร้อยเลยจ้า
อันนี้นะได
เออ
แนวนั้นบ่
แม่น เซ็นสัญญากับบ่าวแก้วแล้วเขา นางสิโอนบ้านให้ฉันมื้อใด
เป๊ะ
เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว เออ
แทนมาเซ็นสัญญาหมอลำ
เจ้าผู้ใดคือบ้านบัดแม่นอำมาลา
อันนี้คือสูตรมาเซ็นสัญญา
แม่น
ป๊าด เซ็นสัญญาก็ต้องใส่แบบต้องเต็ม
ให้เกียรติเขาพ่อเสี่ยว
เขา
ตอนแรกเขาก็ว่าใส่สิ้นขาดเสื้อหากินค่อยมา
ผัดว่าเอ้า มันบ่ไปตามมีเงินบ่เฮ้ย เออ นางไปนั่นมาเลยนะ
โอ้ย ไปเข้าคอร์สมาเรียบร้อยเด้อเด้อ
จ้า
ไปเลเซอร์มาแล้ว
สวยค่ะ
เขาบ่ได้เอาเจ้า
เบิ่งแน่ เขาโคตรมา
อีนี่มึงอย่ายกสูงนะ อ้า บ่ เมื่อกี้นี่กูเห็นเป็นอดโซดอยู่
มันย้อนนี่เนาะ
อีหยังอยากย้อนอีกแก บัดเขาผ่าตอนนั้นพัดบ่ได้ให้เขายกออกเบิดบ่
เขาถิ่มข้างหนึ่ง
แต่ง
โอ้โห จ่งไว้ก็บ่ได้ ได้ลูกก็ยังจ่งไว้อยู่คือกระเทินแล้วบ่ให้เขาออกเบิด
แต่งตัวแบบนี้เป็นตาเขาจ้างไปเป็นนางเอกหมอลำ
น้อย
บัดมื้อวานพัดบ่ใส่สูทนี่
เมื่อวานนี่เนาะ ไปย่าวนะฮะ
เจ้าคือบ่แต่งแบบนี้สมมุติว่า
ตอนแรกไอ้ว่าอยากใส่ไปอยู่ บัดขี่รถจักร
มึงอย่าเว้าเรื่องหน้าฮ้าน มึงจื้ออยู่บ่ ของมาได้แนวใด
จื้ออยู่บ่ จื้ออยู่บ่ เจ้าด่าพ่อเสี่ยวจังได๋ จื้ออยู่บ่ ทั้งกำปั้นทั้งปากด่านั่น เออ ดีแล้วบ่ถีบลง บ่ถีบข่อยลงนี่นะ
ตกลงแม่เสี่ยวแฮงหรือพ่อเสี่ยวแฮงนี่
จนสิถีบหมู่ลง
แม่นบ่
เออ ลงแม่น้ำเอ้ย บ่จื้อพอเดียวนี่นะ
นี่มาช่วงตอนนี้ตอนรถแหกโค้ง
เรื่องของเรื่องนะ
หัวบ้านนี่นะ หัวบ้านนี่
ผู้เจ็บพัดไอ้แก้วและนางน่ะไปขี่คอไอ้แก้ว
มันขึ้นไปเต็งข่อย เฮ้ย นี่นี่นี่
โอ้ย
แผลเก่านี่ฮักกะดีนี่แผลใหม่
จะว่าให้หาหว่านส้นมาให้พัดบ่เห็น บ่มี
ข่อยน่ะปวดยังบ่เซา
นะคะ บ่ได้เป็นบ่
เฮ้ย เพิ่นลุกมาเพิ่นพาไปเอาเตง
เออเออ
เตงน่ะนอนหัวอยู่
นั่งอ้อยอ้อยอยู่ คิดว่าเพิ่นเจ็บ นั่งโอ้ยล้มอีกแล้ว โอ้ยรถล้มเพิ่นว่า เออ
เพิ่นน่ะนั่งหัวเฉย
นั่งโอ้ยคือเจ็บนะ แบบว่าเจ็บ เพลงนี่เจ็บหัว
ข่อยแล้วบ่ได้ฮู้จักอีโหน่อีเหน่อีหยัง บ่าวเสือผัดโทรมา อีหยัง อีหยังคือว่าได้ไปเกิดอุบัติเหตุอีหยังอีกแล้วเนาะ ใดเจ้ศรี เว้ามาดู ไปทางใด ไปเนาะจังใด คือว่าไปอันนั้นนำกันอยู่เพิ่นว่า อ้าว จักแล้ว ว่าข่อยก็มา ข่อยก็แล่นใส่หมู่ คือว่าเฮาก็เมือบางหัน เพิ่นไปเกิดอยู่ในไสวะ
ผู้ฮอดผู้อยู่เวียงจันทน์
เออ ผู้อยู่เวียงจันทน์พุ้นฮู้ ผู้หมู่ไปนำกันนี่บ่ได้ฮู้
เพิ่นว่าเพิ่นตอนมาน่ะเพิ่นแชทมาบ่ได้มาละบ่ ฮอดละบ่ ฮอดแล้ว รถล้ม
แล้วก็บ่ได้ เออ เออ ขนาดเขาสิโทรอันไปถามไอ้แก้วกันว่า
เมื่อคืนนี่นอนตื่นมาปวด
แล้วก็แชทไปบอกเพิ่น เออ คันบ่เป็นหยังก็ดีแล้วจ้า มันก็เป็นห่วงเพิ่นว่า
นี่บ่ไปซักยา
เออ พอ
เกือบตาย
ไอ้แก้วพอซักหลาย
ก่อนนี่ก็รถล้ม มีแผลเก่าฮักก็หาย เดือนใหม่มาอีก <laughs> เดือนละ
แผลเก่ายังไม่หาย
เกือบได้ไปคู่
ซุมแซวแมวเป้าอีกแล้วจ้า นี่ก็ขนข้าวนำตุ้ยๆ หกรถก็ดีแล้ว แล้วก็มาจ้าพี่น้อง ยัง เฮาก็เคิ่งมั้ง หน้าทงนี่นะ ปั่นมื้อนี้จักสิได้จักกระสอบ
เขานั่งแหละ พอ 50 ปลายสอบ
เออ
แล้วเว้ยล่ะ
วันนี้กินเป็ดค่ะ มีพี่ใจดีเลี้ยงเป็ด แล้วจ้า ก็มื้อนี้เลยมากินเฮือนอ้ายแก้วพี่น้องค่ะ เฮ้ยเนาะ เฮิงจังได้เห็นหน้าลูกหน้าผัว สับเป็ดได้ อุ้ย คือเป็นเวียกแท้ เอื้อยข่อยมื้อนี้นะ โอ้ย มื้อนี้น้องสินั่งถ่ากินดอก
ถอนขนเป็ด ถอนแล้วเพิ่นจึงได้มา
มื้อนี้น้องเมื่อยขนข้าวเด้อ เอื้อย เฮ็ดเด้อ เออ
คันบ่ถ่ายคลิปให้ก็จ้างสบายเฮ็ด
เออ เออ
ยั่วให้
มึงอย่าเว้าขายหน้าขายตากูหลาย
ยั่วให้ไปเฮ็ดเลยว่าแก้วถ่ายคลิปเพิ่นแน่ เออ
เออ
ให้เพิ่นว่าดูคือดูแน่ เดี๋ยวเพิ่นก็จากเข้าไปแล้ว โอ้ย
จาก
เพิ่นก็จากเข้าไปเลย เอ้ย
จากไปไส
ไปรับ ไม่ต้องกลับมานะ เดี๋ยวเพิ่นก็จากเข้าไปแล้ว เพิ่นอยากส่งเพิ่นเลย
เป็ดจักโตนี่
ไปลงนรกเธอที่รัก จะลงโทษเธอ
เป็ดกี่ตัวคะวันนี้เธอเลี้ยงส่งนางน่ะ สามโตผู้
สามโต
ใส่บ่ได้โทรเพื่อนสาวบ่ซะ
7 โล 4
เพื่อนสาวอันอยู่กับความเป็นจริงนะ
โทรแล้ว
เออ สิมาอยู่
ยังไปส่ง
ก็ยังกำลังเล่น
ไปส่งสการเขา
สการไผอีตายอีกแล้วบ่
มันขี้ตัวนะติ
นางตุ้ย
กำลังหาผัวฝรั่ง กำลังเสิร์ชหาผัวฝรั่งอยู่
อยู่กับความเป็นจริงค่ะ ไปซะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิยาวพอสมควรค่ะ นี่ก็คันว่ามันเลยเถิดแล้วฉันก็สิเบิ่งหมูแล้วก็
ไปเอา
จังสิโกมาใหม่ค่ะ พี่น้องติดตามคลิปหน้าจะได้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง FC
คันมึงมามึงหมูก็พอดีแหละ มึงมาก็พอดี
เออ
ไปซะเมื่อใด เมื่อใดฝากเมื่อฝากมาเอาน้ำเขาบอกเอื้อมาเลย
แม่นบ่ ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย ก็ 3 โมง เดี๋ยวเคยคันจากเมือกับเมือนำกันแล้วลงไปเอางัวอีกเด้ งัวปัดเอาลงนา
กินแม่น้ำนะมิโอ
นะพี่น้อง ตามคลิปหน้ากันแล้วกันจ้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องกับเบิ่งเข้ามาชมจ้า มื้อนี้ซุ่มแซวแมวเป่าที่บ้านบ่าวแก้วจ้า